เข้ามาชมหนูก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ หนูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ คุณยายคุณย่าคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกคนเลย
เอ๊ะ
ขั้นแขว <laughs> มึงเจ้าเหลียวเบิงยุ่นวางไหนเจ้าว่ะ นี่เหลียวเบิง เหลียวเบิงสิ นี่เจ้าว่าคือกันคักบ่ นี่ แต่ขันมาเบิ่งตัวจริงมึงเจ้าจังสิแยกบ่ออก ตัวจริงเขาจะ ทุกคนมาเห็นแล้วจะบอกว่าคนไหนเพชรคนไหนพลอยหลด นี่ แต่ถ้าเป็นคนที่ดูแรกๆตั้งแต่แรกๆจะรู้ว่าคนไหนเพชรพลอย ส่วนไหนของมินบุรีคะ มินบุรีงานสงสัย
ดูคิวงานในเพจของไอ้หมอลำใจเกินร้อยค่ะ
คิวงาน คิวงานหมอลำใจเกินร้อยนะคะ
ว่าจำอะไร
แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน14อยู่ด้วยกันไหม
กัน
อ๋ออยู่นมการหนอ วันที่14แม่ด้วย ดูทุกวันนะคะแชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ อ๋อโลตัสมินบุรี เอ้าแมนหม่อง มินบุรี เขาเคยไปแล้วบอก เคยไปแล้วตอนนี้ ดูตั้งแต่วันแรกจำได้ค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ เจอกันนะคะวันที่14มินบุรีน้องแฝด จะไป ใครอยากจะให้ของขวัญวันเกิดของน้องก็ ไปได้ที่นั่นนะคะวันที่14นะคะ ต้าแฝดนอนดึกจัง ใครอยากเจอตัวเป็นๆโลตัสมินบุรีครับปัสยายศรีนวลบอก คนนั่งข้างบนอะไร <laughs> อ่านไม่ทัน
หมอฟัน เห็นไหม
หม
I don't know
อขา หมอขาเพื่อนเนอะหมอขา นี่หมอขาคนแรกนี่ ดูหิมะตกไปด้วยเลยค่ะบ้าน
ต้องหาหมอน่ะ
ดูต้าแฝดแล้วก็ดูหิมะตกด้วย ดูทุกวันแชร์ให้แล้วจ้า ขอบคุณค่ะ แม่ก็อยากนอนแล้วพี่น้อง ดูทุกวันแชร์ให้แล้วจ้าแฝดสาม <laughs> จะว่าแฝดสามหุ่นผู้ซีนอนอยู่หุ่นแฝดซี <laughs> ก็จะเห็นขาข่อยแวบๆนะคะไปนั่งเหยียดซ้อยเพราะว่าข่อยนั่งรถมาข่อยปวดขา FC จากอิตาลีเบิ่งน้องทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ คนนางพิง <laughs> คนแรกคือเอาชื่ออะไรอ่ะ คนแรกใครคะ ใครชื่อคุณหมอขา หมอขา คนไหนชื่อแคมแมม แคมแมม แคมแมม ที่พ่อตั้งให้แคมแมม อ้าว ไว้บ่แม่มแล้วเด้อผุนเอาปากพี่โซบออกนอกหรอก <laughs> โตยิ่งน่ารักขอบคุณค่ะ นั่น